สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องปาล์มอีกแล้วนะคะ น้องปาล์มนะคะเป็นที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดมหานครนะคะออโตโมบิลรังสิตนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะน้องปาล์มนะคะจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมรีวิวชุดแต่งสีแดงอีกแล้วนะคะ สีแดงเป็นสีที่ขายดีจริงๆเลยนะคะณตอนนี้นะคะ รุ่นนี้ค่ะเป็นรุ่น XLT นะคะ เกียร์ออโต้ราคา 899,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชุดแต่งกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าน้องปายังไม่เคยรีวิวกระจังตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเริ่มแรกเลยประเดิมก็คือตัวกระจังนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังรูปมัสแตงนะคะ แล้วก็มีไฟด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟ 3 ดวงด้านหน้านะคะ น้องปายังไม่เคยรีวิวตัวที่เป็นกระจังรูปมัสแตงนะคะ รูปม้าตรงนี้ก็จะเป็นสีเงินนะคะ ก็จะมีความโดดเด่นนะคะ เป็นสิ่งที่มองมาแล้วเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ ตัวด้านนี้ค่ะ ก็จะไม่พ้นในเรื่องของสกู๊ปจมูกนั่นเอง เป็นสกู๊ปจมูกนะคะ ทรงใหญ่ๆเลยนะคะ เป็นทรงใหญ่เต็มฝากระโปรงเลยนะคะ เป็นของ ยี่ห้อฟิกนะคะ ตาแรดนั่นเองนะคะ ตรงด้านกลางตรงกลางนะคะ ก็จะตัดด้วยสีดำกับสีแดงนะคะ ตัดกันเนาะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็ตรงปีกข้างก็จะเห็นได้เลยว่า จะเป็นสีดำด้านนะคะ มันก็จะทำให้รถนะคะ ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ คุณลูกค้ามีไฟมาแต่งด้วยนะคะ มีกระจังหน้ามาแต่งแล้วก็ต้องมีไฟมาแต่งด้วยค่ะนี่ จะมีไฟมาแต่ง3ขีดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวน้องปาเปิดประตูให้ดูนะคะ ดูไฟตัว C นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ว่าชุดด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นชุด F-150 จะมีไฟตัว C เพิ่มขึ้นมานะคะ ตัวนี้เป็นชุด F-150 แต่กระจังหน้าเป็นกระจังมัสแตงนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาชมด้านข้าง เมื่อกี้น้องปาล์มบอกไปแล้วเนาะว่ามีไฟมาแต่งเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เป็นคิ้วซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วซุ้มล้อที่มากับชุด F-150 นะคะ เป็นคิ้วซุ้มล้อ 6 นิ้วนะคะ ไม่มีหมุดนะคะทุกคน แล้วก็มาด้านล่างค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นตัวแม็กกับยางนะคะ อันนี้จะเป็นยางแม็กซิสนะคะ แล้วก็จะแม็กจะเป็นฟูเอลนะคะ เป็นฟูเอลหน้ายางจะอยู่ที่ 265/70 ขอบ 16 นั่นเอง เขาเรียกว่าเป็นลายดอกไม้ค่ะ เป็นลายดอกไม้ก็จะคล้ายๆกับดอกไม้นะคะ เป็นกลีบๆแบบนี้เนาะ แล้วก็ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นลายสติกเกอร์ค่ะ ลายสติกเกอร์อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกลายได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะมีลายที่ชอบอยู่แล้ว หรือว่าไปเห็นรถที่อื่นนะคะ ที่ ลายนี้สวยจังเลยส่งรูปมาให้น้องปาล์มดูก็สามารถทำได้นะคะน้องปาล์มก็สามารถ หาลายนั้นแล้วก็ใส่ให้กับรถของลูกค้าที่ชอบได้เลยนะคะแล้วก็มีราวหลังคาเพิ่มขึ้นมาให้ค่ะ แล้วก็มีเบ้ามือจับด้วย ทั้งเบ้าทั้งครอบเลยนะคะตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นทั้งเบ้าทั้งครอบเลยนะคะนี่ นี่ค่ะมีอักษร Ranger สีแดงด้วยนะคะ ต่อมาค่ะตัวนี้ค่ะก็จะมาพร้อมกับ roll bar ตัวนี้จะเป็น roll bar ของ Wildtrak นะคะที่ตัว XLT เขาจะไม่มี roll bar ใส่มาให้ใช่ไหมแต่ว่าลูกค้าก็สามารถเลือกได้ว่าลูกค้าอยากได้เป็น roll bar แบบไหนไม่ว่าจะเป็นกันชน roll bar เหล็กนะคะหรือจะเป็น roll bar ของ HAMER ก็สามารถเลือกได้นะคะแล้วก็มาด้านท้ายกันค่ะ ด้านท้ายก็จะมีตัวครอบไฟท้ายนั่นเองนะคะครอบไฟท้ายนี้ก็จะเป็นสีดำด้านเพราะว่าเราอยากให้มันเข้ากับตัวรถมากที่สุดนะคะเราก็เลยเลือกบรรดาครอบๆทั้งหลายเป็นสีดำด้านนะคะแล้วก็ด้านท้ายเลยสวยมากเลยกันชนเหล็กตัวนี้นะคะเป็นของ Outlander นะคะเป็น Outlander ที่มาพร้อมกับปากนกแก้ว นะคะเป็นห่วงลากจูงนั่นเองตัวนี้นะคะพร้อมกับปากนกแก้วแล้วก็ห่วงลากจูงสีแดง แบบนี้แล้วก็มาพร้อมกับไฟนะคะไฟ LED นะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นกันชนที่ สามารถเทียบกับตัว HAMER ได้เลยนะคะกันชนอันนี้สวยจริงๆนะคะ มาพร้อมกับไฟด้วยแล้วก็ระบบเซ็นเซอร์นะคะของรุ่น XLT ก็ยังคงมีอยู่นะคะไม่ได้หายไปไหนนะคะโอ้ยรุ่นนี้นะคะ สีแดงสวยแต่งเท่มากๆเลยนะคะถ้าลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะสามารถทักเข้ามาได้เลยเดี๋ยวน้องปาล์มจะทิ้งนะคะเบอร์โทรแล้วก็ ID Line ไว้ที่ด้านล่างนะคะ ก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามนะคะในช่องของน้องปาล์มแล้วก็ในช่องทีม Z ด้วยนะคะเดี๋ยวน้องปาล์มจะลงคลิปเอาไว้ให้แล้วก็โปรดติดตามด้วยนะคะในคลิปต่อๆไปของพวกเรานะคะฟอร์ดมหานครรังสิตทีม Z นะคะวันนี้นะคะน้องปาล์มก็ต้องขอตัวนะคะลาไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ